นักศึกษามาดูนะคะว่า มาดูนะบทที่ห้าคือบทที่ห้าคือการจัดทำและเสนองบการเงินของธุรกิจการซื้อขายสินค้าเนาะก็เป็นบทต่อเนื่องของบทที่แล้วแหละนะคะคือบทที่สี่นะคะนักศึกษาเรามาดูกันเนาะ งบการเงินต่างๆไม่ว่าเป็นทั้งแบบ perpetual และก็จะทำเหมือนกันก็คือเป็นงบกำไรขาดทุนนะคะงบกำไรขาดทุนและงบกำไรทางการเงินทำเหมือนกัน ตัวอย่างนี้จะในตัวอย่างบทที่ที่สามและบทที่สี่เนาะมาดูนะคะว่าว่าจะมีรายได้นะคะหมวดรายได้มีอะไรบ้างขายหักก็คือเนี่ยคือเป็นที่เราหากันเนาะแต่ต้นเทอมมานะคะนี่คือเป็นงบการเงินมีทั้งมีทั้งงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะทางการเงิน ค่ะอันนี้เดี๋ยวมาดูนะคะแต่ก็มีอะไรคะงบต้นทุนขายเราก็ต้องขายว่าสินค้าต้นปี มีอะไรคะหาสินค้า ปลายปีแล้วจะเป็นต้นทุนขายแล้วต้นปีบวกซื้อหักปลายจะเป็นสินก็จะเป็นต้นทุนขายว่าขายหมดก็ขายไปต้นทุนขายเท่าไหร่นะคะ เนาะก็กำไรการเงินมีทั้งสินทรัพย์หมุนเวียนและหมุนเวียนนะคะ มีหนี้สินหมุนเวียนมีของเจ้าของเนาะก็จบแล้วนะคะในหน่วยของที่ ห้านะคะให้นักศึกษาทำเข้าใจว่าหน่วยที่ห้านี้ มีอะไรบ้างคุณสอนให้เข้าใจว่าเป็นงบการเงินมีอยู่กี่งบคะสามงบมีอะไรคะมีงบกำไรขาดทุนกำไรทางการเงินและงบต้นทุนการขายเนาะดังนั้นเดี๋ยวงานผู้ศึกษานะคะรูปนะคะว่าเราก็ให้ส่งเนาะเก็บไว้ว่า ถ่ายรูปไอ้ทำเก็บไว้ในแฟ้มนะคะไอ้ทำไว้ในสมุดนะเนาะแล้วครูจะให้เลขส่งทางไหนติดตามนะคะรูปอีกทีนึงนะคะโอเค